ฮึ มีดีแค่นี้เองเหรอ หุบปากไปเถอะ ฉัน ยังไม่ได้ออกแรงด้วยซ้ำ ฮึ ปากดีไปเถอะแก หมัด เปลวเพลิง ย่า เกิดอะไรขึ้น เราฝึกวิชาพันเปลี่ยนเต๋านะ ที่แข็งแกร่งที่สุดเชียวนะ มันป้องกันได้ยังไงกัน เฮ้อ แกกล้าดียังไง มาแสดงทักษะกระจอกกระจอกแบบนั้นต่อหน้าฉัน หน้าขำสิ้นดี ฮึ แกน่ะ ก็แค่มดปลวกตัวหนึ่ง ก็คงทำได้แค่นั้นละ หืม แกว่าไงนะ น้อย แกกล้าดียังไง มาฉีกหน้าฉัน วันนี้แกต้องตาย ไอ้โมนาด ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ มัดปืนกล ยางยืด นี่คือทั้งหมดที่ตระกูลเชาของแกมีแล้วเหรอ แกมันก็แค่ หมาที่กำลังจะถูกฉีกเท่านั้นแหละ หุบปาก แกน่ะ จะอวดดีไปหน่อยเลย กระบี่ร้อยกระดูกอ่อน ตระกูลเชามีอาวุธวิเศษจริงๆด้วย แม้แต่แก จะเอาชนะ การผันเปลี่ยนนับพันของฉันได้ แกก็ไม่มีทางหยุดเจรนำ ของกระบี่ของฉันไปได้หรอกนะ แล้วก็มันก็ได้กระโดดพุ่งไปแทนพระเอกนะครับ โมนาด นี่น่ะเหรอ เจตจำนงกระบี่ของแก น้อย เสี่ยวเทียน ดูที่เท้ามันสิ มันไม่ได้ขยับแม้แต่นิดเดียว นี่น่ะเหรอ โอกาสของเรา มีเท้าข้างหนึ่งของแก บาดเจ็บอยู่สินะ ก็คงแบบนั้นล่ะนะ กลับมา ในเมื่อแก ขยับไม่ได้ ฉันก็จะใช้กระบี่เล่มนี้ ฉีกเนื้อแกออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น <laughs> บนปลายฟ้ามีเซียนกระบี่ นับตะวัน90 ล้านกว่าคน แม้แต่พวกมัน ยังต้องหลบตาเลย เมื่อเจอกับฉัน แล้วแกคิดว่าแกเป็นใครกัน จงฟังฟ้าคำสั่งข้า กระบี่ทั้งหลายจงออกมา เกิดอะไรขึ้น กระบี่ตู แล้วก็กระบี่ของพวกมันนะครับพวกคนดูมันก็ได้บินไปหาพระเอกเนาะ ฮะ นั่นมัน พระเจ้าช่วย หรือว่านี่คือ หมื่นกระบี่หวนคืน ในทักษะการต่อสู้โบราณ แก จะฆ่าฉันเหรอ ฉันคือพี่ชายของเชาหลิงเทียนนะโว้ย แล้วก็ยังเป็นศิษย์ของผู้ฝึกเซียน กันจีด้วยแกกล้าฆ่าฉันหรือ ถ้าแกทำตระกูลของแก ไม่ได้โดนฆ่าเก้าโคตรแน่นอน ก็มันหมายถึงแบบว่าถ้าเกิดว่าพระเอกฆ่ามันนะครับ มันจะไปฆ่าตระกูลของพระเอกเก้าโคตรเนาะ ฉันบอกแล้วไงว่า นับตั้งแต่ที่แกก้าวขึ้นมาบนเวที แกก็ได้ตายไปแล้ว แล้วก็พากระบี่ของพระเอกนะครับ มันก็ได้พุ่งโจมตีของไอ เซียงเทียนนะครับ ฉันคือสมาชิกของตระกูลเชานะแกฆ่าฉันไม่ได้หรอก มันก็ได้วิ่งหนีกระบี่พระเอกนะครับ ตายซะ แล้วก็กระบี่ของพระเอกก็ได้ทิ่มร่างมันนะครับ แล้วก็กระบี่ของพระเอกก็ได้ฟันร่างมันแหลกละเอียดเลย ก็จบแล้วนะครับกับ จักรพรรดิมังกร ทั้งสองตอนนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ก็